ต่อไป ท่านทั้งหลายจึงได้ฟังเรื่อง ความรอบคอบ ก็มีเศรษฐีคนหนึ่งเป็นผู้ที่มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีใจดี เขาก็มีคนใช้แสนกลคนขยันคนหนึ่ง เศรษฐีรักเขามาก คนใช้คนนี้ก็รักเศรษฐีมากเช่นเดียวกัน วันหนึ่งเศรษฐีนึกครึ้ม ครึ้มอกครึ้มใจ อาจจะรวยแชร์หรือรวยหุ้นมาก็ เหลือเดา ไม่อาจที่จะเดาได้ ก็ได้ใช้คาถาชายนายนี้ไปซื้อเหล้ามาขวดหนึ่ง ก็ให้เงินไปมากอยู่ คนใช้แสนกลคนขยันเขาก็รีบขมีขมันไปทันที ก็ไปซื้อเหล้ามาแบนหนึ่ง ในเรื่องเขาไม่ได้ระบุนะว่า ยี่ห้ออะไร <laughs> ครั้นเขาได้เหล้าแล้วเขาก็หนีบไว้ใต้รักแร้ก็พลางคิดว่าเอ๊ะเศรษฐีกินเหล้า มันน่าจะมีเป็ดตุ๋นติดไม้ติดมือไปสักตัว ก็เลยไปซื้อมา ไปซื้อเป็ดตุ๋นมา หากเขาไม่ซื้อกลัวเศรษฐีจะหาว่าไม่รอบคอบไม่มีปฏิญาณ เดี๋ยวจะถูกใช้กลับมาซื้ออีก เขาก็อยากจะทำตัวให้ได้รับคำชมบ้าง และอีกอย่างก็ขี้เกียจที่จะต้องเดินมาบ่อยๆเขาหนีบขวดเหล้าใต้รักแร้สองมือพรุงพรังพลางคิดว่ามันน่าจะมีใครช่วยหิ้ว เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะเศรษฐีกินเหล้า มีกับแกล้มอย่างดีน่าจะมีความสุขมากๆเมื่อมีความสุขมากๆเมาได้ที่แล้วภรรยาเผลอมัวแต่ไปทวงค่าเช่าต่างจังหวัดอย่างนี้ มันน่าจะหาผู้หญิงติดไปด้วยสักคนหนึ่ง เขาเลยแวะเข้าสถานบริการแล้วติดต่อทาบทามอย่างดี ก็ได้สาวสะครานตาหน้าตาแฉลมแช่มช้อยซ้ำอายุก็ยังน้อยคราวลูกคราวหลาน เศรษฐีอาจจะสงสารปล่อยให้เขาได้รับการเจือจานเขาด้วยรางวัล สาวน้อยขาวบางมีลักยิ้มทั้งสองแก้มก็ช่วยเขาหิ้วถุงเป็ดเดินตามมาต้อยต้อย เขาก็คิดว่าเอ๊ะเศรษฐีกินเหล้ากับกับแกล้มแล้วเมาได้ที่แล้วอยู่ในที่มิดชิดสองต่อสองกับผู้หญิงสาวสวยผู้นี้แล้ว แน่ละอาจจะเป็นโรค สมัยก่อนเขาเรียกว่าเป็นฝีมะม่วง สมัยนี้ก็ก้าวหน้าไปเป็นถึงโรคเอดส์เมื่อเป็นโรคย่อมถือว่าละหลวมไม่กันไว้ก่อนแก้ ไม่รอบคอบแน่เขาเลยแวะไปที่คลินิกตามหมอมาด้วยอีกคนหนึ่ง หมอก็เดินตามเขามา เพราะขึ้นชื่อว่าเศรษฐีผู้นี้ละก็จ่ายไม่อั้นเท่าไหร่ก็เท่ากันอยู่แล้ว เขาก็นึกขึ้นมาอีกว่าเอ๊ะรู้สึกจะหลายเอ๊ะเหลือเกินตามภาษาของคนขี้สงสัยขี้รอบคอบ ผู้จงรักภักดีต่อนายจนบางรายนายพังถ้าเผื่อหมอรักษาไม่หาย เศรษฐีก็คงต้องตายอย่ากันนั้นเลย เพื่อไม่ให้เสียเที่ยวก็ควรซื้อโลงอย่างดีติดไปด้วยเลยเขาก็ซื้อมาใบหนึ่ง นี่แค่ให้ไปซื้อเหล้าเพียงคนเดียว เพียบพร้อมบริบูรณ์ไปเสียทุกอย่างน่าชื่นชมจริงๆ ก็ซื้อของกันมาหอบหิ้วกันมาอีโนงตรงเนงเผื่อเหลือเผื่อขาดอีลุงตุงนาง เมื่อถึงนอกชานก็วางทุกสิ่งทุกอย่างลงยื่นเหล้าขวดแบนให้เศรษฐี ด้วยอากัปกิริยาแห่งการ นอบน้อม เศรษฐีเบิกตาโพลงถามด้วยความสงสัยในศัพท์สมัยพ่อขุนว่า นั่นมึงซื้อกับแกล้มเอามาทำไมเขาตอบเอามาให้เศรษฐีแกล้มเหล้าครับ เศรษฐีถาม แล้วนอกจากกับแกล้มผู้หญิงนี่ล่ะเขาตอบว่าเมื่อเศรษฐีกินเหล้าเมาแล้วกระผมหวังดีหวังจะให้ท่านเศรษฐีมีความสุขความกระชุ่มกระชวยมีชีวิตชีวา เลยหาหนูนี่มาช่วยนวดช่วยเฟ้นมาช่วยอยู่เป็นเพื่อนแก้เหงาครับป้อนข้าวป้อนน้ำเศรษฐีใช้เธอทำให้ได้ทุกอย่างตามต้องการ ก็ขอให้เงินถึงๆหน่อยก็แล้วกัน เศรษฐีถามแล้วผู้ชายผู้นี้ล่ะเขาก็ตอบไปว่าหมอครับเอาไว้ฉีดยาทันที ฉีดยากันโรคเอดส์ครับ แล้วโลงนี่ล่ะเศรษฐีถามเอาไว้ใส่ท่านเศรษฐีครับ เผื่อหมอรักษาเอดส์ไม่หายเขาตอบเศรษฐีรำพึงในภาษาสมัยพ่อคุณว่าเออมึงก็ดีนี่หว่า กูเป็นผู้ใหญ่ขาดคุณธรรมมีเงินมากเสียเปล่าไม่เคยคำนึงถึงเรื่องนี้เลย กูก็ต้องขอขอบใจมึงจริงๆเพื่อนยาก จริงสินะ พระท่านตรัสไว้ว่านัตถิปาปัง อกุปโต บาปไม่มีแก่ผู้ไม่ทำเอาเอาอย่างนี้ ผู้หญิงนี้ให้เงินเขาแล้วก็ให้เขากลับไปชายผู้นี้ ให้เงินเขาแล้วก็ให้เขากลับไปกับแกล้มนี่มึงเอาไปกินส่วนโลงนี่ กูต้องตายแน่กูขอเอาไว้ เหล้านี่แทนที่กูจะกินกูเปลี่ยนใจแล้ว ดีแล้วกูให้มึงเอาเหล้าเทใส่ชามนี่เพื่อพิสูจน์ว่า แม้แต่เทให้หมาหมามันยังไม่กินนั่นจริงไหมไหนลองเรียกมันมา ไอ้ด่างไอ้ด่างอยู่ไหน ก็เทให้หมาไอ้ด่างก็ไม่ยอมกิน อย่างน้อยญาติโยมทั้งหลายสิ่งที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ก็คือหนึ่ง มรณสติคือการระลึกนึกถึงความตายแทนที่เศรษฐีจะโกรธคนใช้ กลับเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีเปลี่ยนขี้ให้เป็นแก้ว เอาคนใช้เป็นกัลยาณมิตรเตือนว่าอย่าทิ้งอนุสติสิบมรณสตินี้เป็นต้นอย่างหนึ่ง สองมิตรแท้สี่จำพวกอย่างน้อยก็มิตรแนะนำประโยชน์ มีลักษณะสี่ คือ ห้ามไม่ให้ทำความชั่ว สอง แนะนำให้ตั้งอยู่ในความดี สาม ให้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง สี่ บอกทางสวรรค์ให้ คติสอนใจ อันเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา เหมือนหนึ่งเกลือนิดหน่อยด้อยราคา ยังดีกว่าน้ำเค็ม เต็มทะเล เจริญธรรม